สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับสวนไทยพันไม้ใน Channel โกมีเฮของสวนไทยพันไม้นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำต้น ฟิโลเดนดรอนมาเมอินะครับ ตัวนี้นะครับคือ philodendron mamei นะครับก็เป็นไม้ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งในเมืองไทยนะครับ ที่หลายๆคนต้องการที่จะปลูกกันนะฮะแต่ตัวมาเมอิเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากอยู่พอสมควรเนาะเพราะว่า ไม่ได้มีเป็นการแพร่หลายเท่าไหร่นะฮะก็จะมีอยู่หลายๆสวนนะฮะที่เน้นทำมาเมอิแต่ก็เท่าที่ผมดูมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นแพร่หลายเท่าไหร่นะอย่างของผมเนี่ยก็มีอยู่แค่ไม่กี่ต้นเองนะฮะก็ปลูกไว้อ่าตั้งแต่ตอนเป็นไม้เนื้อเยื่อนะฮะทำมาแล้วก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนมันโตขึ้นนะฮะตัว philodendron mamei เนี่ยเขาก็จะเป็นใบลายงี้สวยเลยนะครับเห็นไหมฮะก็จะเป็นใบ เป็นรูปหัวใจนะครับแล้วก็จะมีลักษณะโค้งนิดนึงนะฮะก็จะเป็นลายๆแล้วก็จะมีลายขาวเหมือนก้อนเมฆนะฮะติดอยู่ที่ใบนะฮะตัวนี้นะฮะข้างหลังเนี่ยก็จะมีหยักๆนะฮะที่ตรงนี้ก็จะมีหยักๆเนี่ยสังเกตเลยถ้าเราดู philodendron mamei หรือตัว silver cloud เนี่ยมันจะมีหยักๆนะฮะอ่าสาเหตุที่เขาได้ชื่อว่า silver cloud เพราะอะไรนะครับ สังเกตใบนะครับใบก็จะมีลักษณะเป็นก้อนเมฆนะฮะเป็นลักษณะเป็นก้อนเมฆที่ใบนะฮะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมเอาอีกตัวหนึ่งให้ดูนี่อันนี้ตัวนี้รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันนี่นี่รุ่นเดียวกันตัวนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมใบเขาจะเป็น silver cloud นะฮะมันก็เลยมีชื่อ อีกอย่างหนึ่งว่า philodendron silver cloud นะฮะก็คือ ก้อนเมฆสีเงินนั่นเองนะฮะดูดูใบนะก็จะเป็นคล้ายๆก้อนเมฆนะฮะเป็นสีเงินนะครับตัวนี้อ่าก็มันถึงได้ชื่อว่าอีกชื่อหนึ่งว่า philodendron silver cloud นะฮะซึ่งตัวเจ้า philodendron mamei เนี่ยโอ้โห ค่อนข้างที่จะเลี้ยงก็จะถือว่ายากก็ยากนะจะง่ายก็ง่ายนะฮะแต่ว่าเราต้องคอยควบคุมระดับน้ำให้ดีเท่านั้นเองนะฮะโอ้ถ้าแฉะไปเนี่ยเดี๋ยวใบเขาหลุดเนี่ยอย่างเงี้ยต้นเนี้ยต้นเนี้ยผมไม่ค่อยได้ดูนะพอพอแฉะไปนิดนึงใบเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยอันนี้แฉะไปนิดนึงนะใบเป็นอย่างนี้เลย นะแต่เขาก็จะมีอัตราการเฉลี่ยการงอกออกใบใหม่ออกหลอดใหม่เนี่ยก็ประมาณเดือนละใบนะฮะเดือนละใบนะฮะ ก็เวลาเขาออกใบใหม่มาก็จะเป็นอย่างนี้นี่ก็จะงอกมานะฮะ ก็จะค่อยๆแทงหลอดมาแล้วก็จะขยายนะฮะส่วนอันนี้ต้นโตเนี่ยต้นโตนี้ผมตัดตัดนี่ต้นนี้ต้นนี้ผมตัดนี่มาตัดหน่อมานะฮะก็คือตัดหน่อมานะฮะดูตรงนี้ก็แทงหน่อใหม่มาแล้วนะฮะตรงนี้ผมชำโดยการใช้หน่อนี่ก็แทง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 ยอดใหม่แล้วนะฮะก็ถือว่าต้นนี้รอดแล้วเพราะว่า ผมตัดหน่อมานะฮะ ตัวมาเมอิเนี่ยขยายได้ทั้งตัวเนื้อเยื่อนะครับ แล้วก็ขยายได้โดยการตัดข้อนะฮะ ตัดข้อแล้วก็มาชำนะฮะ ก็เหมือน พวกอีพินะฮะ เหมือนพวกมอนสเตอร่าที่สามารถตัดท่อนมามาชำได้หมดนะ ตัวตระกูลฟิโลเดนดรอนเนี่ย ข้อดีมันก็คือตัดข้อได้นะครับ หรือใครเลี้ยงจากตัวไม้เนื้อเยื่อนะฮะ ก็ค่อยๆอดทนเลี้ยงไป อย่างนี้นี่ผม เอาเอาออกจากตัว กระถางอบเนี่ยมาได้ประมาณสัก เดือนกว่าๆนะฮะ ส่วนตัวนี้อยู่ที่ประมาณสามเดือนนะสามเดือน ส่วนตัวนี้ชำข้อไว้ประมาณสี่เดือนละสี่เดือนนะฮะสี่เดือนนะเราขอเพิ่งแทงนะฮะเพิ่งแทงอ๋อจริงๆจริงๆไม่ใช่เพิ่งแทงจริงๆใบเนี้ย ใบเนี้ยมันแทงมามามาใหม่ก่อน แล้วก็ มันมีแมวมาเตะล้มแล้วหักไปนะฮะผมก็เลยรอใหม่มาตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งรอได้ประมาณสักสองเดือน มันก็ขึ้นนี่มาได้ละ ขึ้นขึ้นขึ้นตาใหม่แทงยอดมาใหม่ละนะฮะ นี่ฮะก็ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงจากไม้ข้อเนี่ยก็ประมาณสักเดือนสองเดือนนะฮะมันก็จะแทงยอดใหม่ขึ้นมานะฮะแต่ถ้าเกิดเลี้ยงจาก ตัว ไม้เนื้อเยื่อเนี่ย อันนี้ก็จะประมาณสองเดือน อันนี้ก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะฮะ นะก็จะโตค่อยๆโตกันขึ้นไปนะฮะ ก็ส่วนตัวแล้วนะฮะสำหรับตัวฟิโลเดนดรอนมามิอิเนี่ย อ่า ผมว่าค่อนข้างที่จะโตช้านะฮะผมจะมาเทียบกับ ที่ได้รับมาพร้อมกันเลยเนี่ย อันนี้ก็คือตัว Pink Princess นะฮะ นี่เลย Pink Princess Pink Princess ตัวนี้กระถางนี้ อ่าเป็นเพาะเนื้อเยื่อพร้อมกับมามิอินะฮะเมื่อ สักประมาณสี่เดือนที่แล้วนะฮะเนี่ยดู Pink Princess สี่เดือนเนี่ยตัวเท่านี้แล้วแต่มามิอิสี่เดือนเพิ่งได้เท่านี้เองนะฮะตัวนี้เพื่อนๆที่เลี้ยงมามิอิก็ต้องอดทนหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างโตช้ากว่าตัว Pink Princess หรือตัวอื่นๆนิดนึงนะฮะแต่ว่ามันสวยฮะมันสวยเป็น Silver Cloud เนี่ยฮะเป็นเป็นเมฆเมฆขาวนะฮะตัวนี้มามิค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรนะโอ้นี่ถ้าเกิดมันโตนะฮะใบเขาจะใหญ่มากเท่าหน้าคนเลย คือใบใหญ่ใหญ่กว่าหน้าคนอีกนะฮะเพื่อนๆลอง search YouTube ก็ได้ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนนะทำเรื่องราวเกี่ยวกับฟิโลเดนดรอนมามิอิที่เป็นต้นใหญ่ๆเอาไว้แล้วนะฮะก็ลอง search คำว่าฟิโลเดนดรอน silver cloud นะครับ silver ที่แปลว่าเงินเนี่ย silver cloud cloud ที่แปลว่าก้อนเมฆอะ S I L V E R แล้วก็ C L O U D silver cloud นะฮะตัวนี้ เพื่อนๆลองไปลองลอง search ใน YouTube ดูก็ได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับตัวฟิโลเดนดรอน silver cloud หรือฟิโลเดนดรอนมามิอินะฮะก็มาแนะนำให้เพื่อนๆ รับทราบกันพอเป็นสังเกตเท่านี้นะครับ เพื่อนๆอยากได้ความรู้เรื่องอื่นๆนะฮะผมก็จะมาคอยแนะนำใน Channel โกมีเฮเนี่ยแล้วก็ใน Facebook สวนไทยพันไม้เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ Facebook สวนไทยพันไม้ไว้นะครับแล้วก็เมื่อกดไลค์กดแชร์ Facebook แล้วก็อย่าลืมมากด Subscribe Channel โกมีเฮของเรานะครับ แล้วก็เมื่อกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีวิดีโอใหม่ๆอัพขึ้นมาเนี่ย YouTube จะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับความรู้เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ต่างๆไม้ฟอกอากาศ ที่ทางผมและก็ทีมงานของ Channel โกมิเฮจะมาอัปเดตให้กันเป็นประจำนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ